สวัสดีค่ะ มาพี่น้องจ๋ากินข้าวนำทิพย์จ้าหลายอย่างหลายแนวอีกเด้อพี่น้องจ๋ามามาจ้ามากินนำกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้ามาพอคดีเวลาพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ มาพี่น้องจ๋ากินข้าว ป้าด
กินข้าวเช้าจ้ะ
บ่ายจักจักโมงนี่
บ่ายโมง บ่ายโมงยี่สิบ
บ่ายโมงยี่สิบพี่น้อง กินข้าวเอ้าจบ
จบไปที่ตรงนี้
นี่มีจบเลย แบ่งข้าวกันก่อนพี่น้อง แบ่งแช่นผู้ใดมานั่น
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องจ้า
มาตกว่าเขาตัวนี่เนาะ
อืม
มาเหมาะเจาะคักแท้
มมยังได้ไปซื้อของให้ <laughs> มื้อนี้พี่น้องลูกค้าหลายหลายขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาอุดหนุน
ตั้งใจเลยสิ
เอื่อยขอบคุณเอื่อยสองคนนี้พร้อมทั้งน้องทั้งแม่เลือตัวหลายเอื่อยกับแม่ไปซื้อของให้ส่วนเอื่อยผู้นี้พาที่ไปตลาดแต่ตีสามพี่น้องว่าจะขายตำบักหุ่งวันนี้บักหุ่งก็ยังขนาดย่ำอยู่พี่น้องบ่ได้ขายดอกบักหุ่งขายยามมื้อแลงพุ่นล่ะ
มืออื่นมืออื่น
จักหน่อยจักหน่อยยามมื้อแลงนี่ล่ะ
ได้ฟันได้
มามามา ไปส่งของบ่เพิ่นน้องบิวส่งลูกค้า ไปไปไปส่งลูกค้า เฮียเฮีย ผู้ใหญ่บ้านยังเฮ็ดงานอยู่จ้ะ เออเอื้อยมันต้มไข่ให้พร้อมพี่น้องข้าวเจ้าก็มี มามา ข้าว
ผสมซื้อมาจากตลาด ไม่ใช่ มันมาเป็นซ้ำนี้บ่ทิพย์
อืมงานจนเป็นว่า ซื้อมาตลาดมื้อเช้านี่ บักพริก อืม
เด็กหน่อยโรงเรียน
บ่ อืม อืม ครับ เขาเจ้าเฮ็ดหยังไว้ในบ้าน
เตรียมของ
อืม
ครูพาเด็กหน่อยมาเฮ็ดหรือเปล่า อืม ภาษาอยู่บ่ มุกละสิบบาท
อืม
แม่
แซ่บแซ่บ แซ่บทั้งหิวข้าว
อืม
แซ่บทั้งนี้
แม่กับเอื้อยไปในเมืองไปซื้อของให้เอื้อยก็เลยไปส่งแม่ไปนวดพี่น้องตอนนี้ส่งฝากแม่ไว้ร้านนวดอยู่ในเมืองเขาแล้วก็สิไปหาแม่
เขาเลยไปรับ
อืมนำเลย ซึ่งเมื่อยบ่คะเนี่ยซึ่งมีเอื้อยดีอะ ถ้าบ่มีคือคือสิบ่ได้กินข้าวของก็คือสิห่างแบบโล่งเลย
ได้แบบว่าเนาะถ้าในเขาทีเขาทางเนาะ
มีคำสิเว้าอะ
อืมไม่อยู่
มันเนาะมันเสียแรงไปทางไหน
ขายของดีหลายขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องก็ส่งคำอวยพรมาให้บางครั้งเม้นก็ตอบช้าขอโทษหลายๆพี่น้องจ้ะ พี่น้องเบิ่งขนาดบ่ายสองโมง เกือบบ่ายสองโมงแล้วหน้าคือสวยอยู่หังก็ได้อาบน้ำ <laughs> มื้อนี้เปลี่ยน เปลี่ยนหมากหมากอยู่หั่นอยู่ อยากหิวหิวจนซื่อๆ
ต้องกินอะไรตั้งแต่สองห้าสองหา ขนมปัง กินขนมปังที่เจ้าของซื้อมาเราตลาด
อืม มื้อเช้าไปตลาดม่วนม่วนคือพอตอนไปกับเอื้อยเด้ คือพอสมัยนั้นพี่หนุ่มพาขายตำบักหุ่ง
มาดูกุ้งนาง
อืมไปสามคน
เจ็บท้องเขาแล้ว
อืม
เจ็บท้องเอา
เก็บของออกออกน้องดอม
ปั่นมันจะออกก่อนกำหนดไหม ปั่นหลาย
ข้าวสู่ชีวิต ดีค่ะคุณน้อง เสียงรถนะ เหยื่อแล้วเนาะ เอื้อยก็ทักมากินเขาแล้วมีมีแนวกินอยู่บ่ถ้าขนาดแหละสิแวะกินก่อนเพิ่นหิวข้าวค่ะ อันนี้ออกเข้มเนาะ
โอเค มันจะสมผัก
หาเฮ็ดสมเขาสิเข้มบ่
อือฮึสมมันก็จะบ่เข้มปานนี้
อืม
แล้วก็พัดถึงเหรอ
เอาตอนนี้มาตักในจานดีกว่า
มันไก่
อืมมันไก่ เอาตักเอา มาจำในจาน
เขาข้าวเหนียวจากตอนนี้
อืม
หมดแล้วเด้อนั่นหิวคักข้าวเช้าทุกคนเลย
อืม เลยจะมาหนึ่งเขาล้างถ้วยให้ แล้วจะซักผ้ามื้อแลงเราที่จะใส่ ต้องสิบุญบุญแห่งเดือคัก
อืม
แม่บอกอยากอุตส่าห์จัดวันอาทิตย์
อืม
จะได้แห่เงินพี่น้องเขาวัดพร้อม เฮ็ดบุญนำกัน ของก็สิขายบัดนี้เอ้า จังว่าโรงทาน
เขาเคลียร์ลูกค้าเขาก็สิมาเด้อลูกค้าเนาะ
ถ้าเราอยากโรงทานก็บ่ต้องเฮ็ดนี่ก็ได้เราก็เอาเงินเข้าวัดเนาะแล้วสิไปแจ้งพี่น้องทางนี้พร้อม ใจตั้งใจอยากเฮ็ดตอนนั้นเราเคยเฮ็ดโรงทานเราบ่ได้มีเวียกเด้พี่น้องเลยเราเปิดร้านนำของ
ถ้าบ่
แทบสิบ่พอลูกค้าจ้ะ เพื่อได้ไปซื้อของแล้วก็ ของลูกค้าเขามาหลายแล้วมื้อนี้เงินที่พี่น้องโอนมาให้ที่ไปเฮ็ดบุญทิพย์จะเอาใส่ต้นเงินแล้วเอาเข้าวัดเลยจ้ะ ก็ได้บุญอนุโมทนาสาธุสาอันสาธุบุญนำกันเอา
อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันยากบ่ทัน
แม่น มันบ่ทันอีหลีเบิ่งเบิ่งแหน่ได้กินข้าวซั่น สองเกือบสองโมง กินข้าวนี่มีแต่เอื้อยเฮ็ดเด้บัดนี้แต่นี่ก็ได้เรียนแต่นั้นว่ากินข้าวบ่บ่บ่พร้อมกัน ไม่แน่อาจจะสั่งน้ำส้มเนาะที่แบบเป็นขวดให้เลยเนาะแล้วก็ขนมเอ้ยไม่ใช่ไอติมอ่ะแค่นั้นเนาะไอ้พัดกับอาร์ตก็ตักอืมให้อันแผนกอันมะลำไฟใส่ตัก
ว่ามันเป็นทำมันหยาดๆจังซี่ว่าไอติมแบบเป็นแท่งน่ะ
อืมได้ดี อืม
ได้
ไอติมแล้วก็น้ำส้มขวดอ่ะ
อืม
น้ำส้มหนึ่งแก้ว
แล้วเพิ่นมาสั่งมามาส่งอยู่ดอกเต็ม
ครับอันนี้แล้วก็สิเอาโต๊ะนี่แหละพี่น้องตั้งเครื่องตำบักหุ่งได้บัดนี้
ยาวต่อ ยาวต่อฮอดค่ำหมดเด้อบัดนี้
มันคำสีแยงพยางมันบ่เมื่อยเมื่อยแล้วเช้า
ทันอยู่บ่หนู
ไปหมดแล้ว
ขายหลอดแรงเนาะ
อืม
ว่าเขาเอิ้นร้านตำบักหุ่งจอบแดกอีกเด้อ
<laughs>
ว่าเป็นเวลาอะไร
จอบแดกเออหน้าตั้งดีนะตำบักร้านตำบักหุ่งจอบแดกพี่น้อง
จริงมีเด็กสายยาอย่างนั้น
บ่อ๋อ
ซื้อหอนร้านจ้ะ
บ่จัดเลยจัดเลยมันปานนั้นล่ะปั้นข้าวอีกจักหน่อยๆได้บ่จ้ะอืมมันสาวันนำอาจจะบ่ส่วงได้หันมามาเอามาม่าครับไปสองกล่อง
ร้านจอบแดก
เสียดายเด้อไปเฮ็ดแก๊สเลย
เอาบ่เอาไปเห็นอยู่เนาะว่าบ่เข้าไปหา
นี่เราหาเสียดายหยังเอาไว้ตำหุ่งขายตัวนี้
อืม
เอ้าบอกว่าสิต้มยำยังไง
แม่กินข้าวร้อนบ่ลูก
มันก็ถือว่าสักแข็ง
บ่เต็มหลังกระบะเป็นยังบ่
มันพอดี
เอื้อยบอกให้เอื้อยมาเอารถกระบะไปพี่น้อง
เราเอารถเก๋งไป
โอ้ยมันหลายคือ
ไม่เดี๋ยว
อืมรถเก๋งใส่บ่เบิดเด้
หยังเนี่ย อืม
บ่
เปลี่ยนกันกับหมากนี่มีน้องสิเที่ยวเติมของผู้นี้อยู่ในครัวง่ายเลยบ่เคยเห็นจังซี่นะแต่ก็ม่วนดีให้อยู่ว่างๆมันมันหิวนอนเนาะ
น้องมัน
ต้องกินแล้วคนนึง
อืม อืมมาละ
หันมาแล้วจ่ายยากเลย
ขั้นเขาก็อยู่
ดังดีเนาะ
ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน
มามา
ดังดีครับ
มามามากินข้าว มาซื้อเราบ่
บ่ดับรถก็แสดงว่าแม่น
อืม
คือว่าท่านได้สวง
ไป
อืม
สื่ออีกแล้ว บ่มีสิทธิ์สวง
ไม่ใช่สวง
นี่ไงวะ
ตัวต้มตัวต้มหอดข้าวหา
โอ้ยสุดยอด สวัสดีครับเออ
โอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยยากหลายครับ
ไม่ได้กินมาเขา
แซ่บบ่ ดมเอากันเลยนะ อ้ายคัก
เอาก็เอี่ยมดอก
โอ้ยบ่อิ่มดอกเด้อ
เอาคนขึ้นมาได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจังเปลี่ยนกันดอกเดียวพุ่นละครับ เดี๋ยวสิเข่าเข่าออกออกพุ่นไว้ ว่าเล็กก็อันสิหยุดอาทิตย์หนึ่งว่าดีบัดนี้ เอาไงล่ะ
เนี่ยอาทิตย์หนึ่งหยุดอาทิตย์หนึ่ง
มันยังไม่ชินยังไม่ชิน ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ๋าขอบคุณที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ ทิพย์หยงไรหอดไม่มีเวลาตอบพี่เจี๊ยบ เจี๊ยบโอนเงินมาให้ทิพย์ยังทิพย์หอดกับบ่ได้เบิ่งยอดซ้ำตอนแรก แล้วก็ทิพย์ส่งทิพย์ส่งของมาให้พี่เจี๊ยบเนาะแกก็ส่งมาให้ค่าของแล้วก็ค่าทำบุญไม่ใช่ค่าทำบุญ ร่วมทำบุญนำ เดี๋ยวมือเฮ็ดบุญที่พี่ชี้แจ้งให้ฟังอีกรอบนึงเลยจ้ะ ก้างปลา อืมได้บานอืม
หิวหลายบางนึงลงสีแลนแบบ
ใส่เอาใส่เอา
ห้องสีจะสีหลอนบ่หลอน
เออ
เตะหัวโกอย่างเดียว
เงียบเลิศ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ ทางหมอลำไฟใจมากินต่อพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิได้พอแค่สามสาวนี่แหละพี่น้องไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คือเก่าพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ